ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีผู้ปกครองทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ปกครองที่กำลังต้องการแก้ปัญหาลูกออทิสติกไม่มองหน้าสบตาค่ะ การไม่มองหน้าสบตาในเด็กออทิสติกถือว่าเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมีวิธีต่างๆ เพื่อให้ลูกสามารถมองดีขึ้นค่ะ กิจกรรมแรกการเพ้นบนใบหน้าค่ะ เพื่อที่จะให้ดึงดูดความสนใจของน้องมากยิ่งขึ้นค่ะ กิจกรรมต่อมาซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือกิจกรรมที่ใช้แว่นตาเป็นตัวตลกค่ะ กิจกรรมที่ 3 ซึ่งน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือกิจกรรมพิกาบูค่ะ หรือว่าคนไทยที่เรียกว่าการเล่นจ๊ะเอ๋ค่ะ ซึ่งการเล่นจ๊ะเอ๋สามารถที่จะช่วยให้น้องมองหน้าสบตาดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตีนกา สิว หรือว่าฝ้า คราวนี้ล่ะค่ะ จะมีประโยชน์กับน้องๆ ซึ่งกิจกรรมต่อมานั่นก็คือให้เด็กๆนับตีนกา หรือว่าสิวบนใบหน้าของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอ อะไรซ่อนอยู่ในตาแม่เอ่ย ไหนลูกลองดูให้แม่หน่อยสิ นี่ก็เป็นกิจกรรมได้นะคะ กิจกรรมต่อมาไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ คือการแข่งกันจ้องหน้าสบตา แล้วก็นับค่ะ ใครที่มองหน้าสบตาน้อยกว่าก็เป็นผู้แพ้ แล้วใครมองหน้าสบตาได้นานกว่าก็เป็นผู้ชนะค่ะ แทนที่จะเอาสติกเกอร์ไปติดบนหลังตู้เย็น มาติดตรงใบหน้าดีกว่า เพื่อที่จะกระตุ้นการมองของลูกให้ดีขึ้นค่ะ เนื่องจากในเด็กออทิสติกอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ sensory integration ที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นการมองหน้าสบตาอาจจะเป็นปัญหา ซึ่งในหลักการของแอร์จะใช้สวิงหรือว่าชิงช้า ซึ่งมาเป็นกิจกรรมเพื่อช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการกระตุ้นการมองได้ด้วยค่ะ เมื่อมีการสนทนากับเด็ก ควรจะอยู่ในระดับสายตา หรือว่าเมื่อน้องต้องการสิ่งของ หรือเราอยากให้น้องทำอะไร ควรจะอยู่ในจุดระดับสายตาเพื่อให้น้องสามารถที่จะโฟกัส นี่ก็เป็นวิธีการส่งเสริมการมองของน้องได้ด้วยนะคะ การให้คำชื่นชมเมื่อเด็กมองหน้าสบตาเยอะขึ้น ถือว่าเป็นรางวัลอย่างหนึ่งนะคะ ในครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงดร.จีนแอร์ซึ่งมีบทบาทในเรื่องของการแก้ปัญหา Sensory Integration ที่ไม่เหมาะสม หรือว่า Sensory Processing Disorder ซึ่งดร.จีนแอร์เคยบอกว่าเด็กทุกคนจะมีการรับความรู้สึกที่ต่างกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก giffinot.com ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ